สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราอยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเข้าใจผิด หรือมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ได้ครับ เรื่องราวนี้นะครับผมเราต้องพูดถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามิโนไลโอล่านั่นเอง ถ้าคุณเป็นแฟนบอลเนี่ยนะครับผมได้ยินชื่อนี้เนี่ยหลายๆคนเลยนะก็จะบอกว่าไอ้นี่มันเลวไอ้นี่มันชั่วนะครับผมคือเกลียดไลโอล่าไปหมดเลยครับผมก็เลยอยากจะมาชี้แนะข้อเท็จจริงกันละกัน คือถามว่าผมอยู่ทีมไลโอล่าไหมก็คงไม่นะครับ แต่เรียกได้ว่าผมรู้สึกว่าการปฏิบัติที่แฟนบอลเนี่ยทำกับตัวของไลโอล่ามันค่อนข้างจะเกินความเป็นจริงไปซะหน่อยนะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนต่อว่าด่าทอเขาเยอะเกินไปหน่อยนะครับ โดยที่ไม่ได้ด่าส่วนอื่นๆเลยทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ถ้าท่านผู้ชมโกรธแค้นไลโอล่าเนี่ยมันก็ควรจะโกรธแค้นนักเตะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาด้วยถูกไหมล่ะครับ มาเรามาเจาะอาชีพเอเย่นนักบอลกันดีกว่าไลโอล่าเนี่ยนะครับผมหากใครไม่รู้จักเขาเป็นเอเย่นชื่อดังมากๆของโลกครับเรียกได้ว่าเป็นเอเย่นฟุตบอลตัวท็อปเลยนั่นเองครับนักเตะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขาเนี่ยที่เขาจัดสรรดีลอะไรให้นะครับเออร์ลิงฮาลานนะครับผมดอนนารูมาฮอลป็อกบาเห็นไหมมีแต่ big name ทั้งนั้นเลยสลาตันอิบราฮิโมวิชเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะภายใต้การดูแลของเขานะครับเรียกได้ว่ามีแต่คนดังๆ big name big name เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมซึ่งตัวของเขามีหน้าที่อะไรหน้าที่เจรจากับสโมสรไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต่อสัญญาใหม่นะครับผมหรือว่าการจะย้ายทีมต่างๆ โดยที่คนเนี่ยต้องไปเกลียดตัวของไอไลโอล่ามากเลยเนี่ยเพราะอะไรครับผมเพราะเรียกได้ว่าด้วยอาชีพของเขาอ่ะเขาจำเป็นต้องต่อต้านกับสโมสรถูกไหมสโมสรบอกว่าอยากซื้อเออร์ลิงฮาลานแค่ 80 ล้าน ตัวของไลโอล่าต้องเป็นคนไปดีลบอกว่าไม่ได้ต้องเอา 130 ตัวของเขาเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่คอยตักตวงผลประโยชน์ให้นักเตะได้มากที่สุด เพราะยิ่งเขาตักตวงได้มากเท่าไหร่เนี่ยตัวของเขาเองก็จะได้เงินจากตรงนั้นมากเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่คอยขูดเลือดขูดเนื้อสโมสรก็คงไม่ผิดครับแต่ถามว่าในมุมนี้เองเนี่ยคนจะเกลียดก็คงไม่แปลกหรอกเพราะเวลาคนดูบอลเนี่ยคนส่วนใหญ่เฮ้ยเราชอบนักบอลว่ะแต่สิ่งที่เราชอบมากกว่านักบอลคนหนึ่งเนี่ยคือสโมสรที่เราเชียร์ถูกไหมการที่ต้องเห็นสโมสรของเราถูกเอาเปรียบเนี่ยนะครับผมมันยุติธรรมแล้วอย่างนั้นหรอ โดยตัวผมเองเนี่ยนะครับจะตอบว่า1เลยนะครับมันยุติธรรมแล้วนะครับผมเพราะอะไรครับเพราะไลโอล่ามีหน้าที่ในการที่จะรักษาสิ่งที่นักเตะควรได้มากที่สุดยังไงล่ะถ้าบอกว่าเออร์ลิงฮาลานเนี่ยราคา 130 ล้านสโมสรไม่เอาก็คือไม่เอาไงเดี๋ยวไปขายสโมสรอื่นก็ได้ครับแมนยูบอกว่าโอ้ยอยากได้ฮาลานมากเลยแต่ไลโอล่าเรียกแพงไปอย่างเงี้ยแฟนแมนยูก็คงด่าไลโอล่าถูกป่ะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความจริงในกรณีของนักเตะ no name ที่ไม่ได้มีเอเย่นเนี่ยนะครับจะโดนอะไรรู้ไหมครับจะโดนสโมสรเนี่ยขูดรีดกันไปหมดเลยแน่นอนนักฟุตบอลเนี่ยเขาเตะฟุตบอลด้วยความรักฟุตบอลครับแต่พูดกันตามตรงแบบตรงๆเลยนะครับผมไม่มีสโมสรฟุตบอลไหนในโลกหรอกนะครับผมที่เรียกได้ว่าอยู่ในลีก top ในตอนนี้ที่ไม่ได้ทำสโมสรเพื่อผลกำไรครับสโมสรแบบเล็กๆอาจจะมีที่ทำด้วยใจ รักฟุตบอลจริงๆแต่แมนยูต้องเอากำไรไหมต้องนะครับปารีสต้องเอากำไรไหมต้องนะครับผมยูเว่ต้องเอากำไรไหมต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของสโมสรนะคือการทำกำไรนะครับนั่นหมายความว่าในกรณีของนักเตะที่ไม่ได้มีเอเย่นและไม่ได้มีทางเลือกเนี่ยจะถูกสโมสรขูดเลือดขูดเนื้อเอาเปรียบแบบสุดๆเลยการมีอยู่ของเอเย่นเนี่ยก็เข้ามาช่วยในจุดนี้ไม่อย่างนั้นถ้าบอกว่าสโมสรเขาไม่เอาเปรียบนักเตะจะมีเอเย่นอยู่ได้ยังไงล่ะก็คงจะไม่มีอาชีพนี้เกิดขึ้นมาบนโลกถูกไหมล่ะครับและหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยนักเตะเรียกค่าตัวเองได้ไหมคือเรียกได้ว่านักฟุตบอลนะเก่งเตะฟุตบอลครับไม่ได้เก่งเจรจานะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนที่เก่งเจรจาเข้ามาและเรียกได้ว่าในกรณีต่างๆเนี่ยเช่นการเรียกค่าตัวแพงหรือการรอให้หมดสัญญาก่อนแล้วค่อยย้ายตัวหลายๆคนอาจจะโมโหกับสิ่งนั้นมากแต่เรียกได้ว่าเราจะด่าไลโอล่าอย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้เราไม่ได้บอกว่าคุณห้ามด่าแต่หมายถึงว่าถ้าเราจะด่าเนี่ยเราควรจะเห็นภาพรวมๆก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความตกลงปรงใจกันทั้งตัวนักเตะและไลโอล่านะครับผมเพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยเห็นการย้ายตัวครั้งนี้อุ้ยนักเตะไม่ผิดไลโอล่าเป็นคนผิดไลโอล่าเป็นคนทำจริงๆไม่ใช่ไลโอล่าเองก็ต้องไปถามนักเตะก่อนครับว่านักเตะโอเคไหมอยากได้ราคาเท่าไหร่อยากมาสโมสรนี้ขนาดไหนถูกไหมมันไม่ใช่ว่าจะเป็นไลโอล่าตัดสินใจคนเดียวนะครับมันต้องตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจเนี่ยนะครับผมคิดว่านักเตะเองอ่ะก็มีส่วนพอๆกับไลโอล่าเลยเหมือนนักเตะบอกเอาแบบนี้ไลโอล่าบอกเดี๋ยวฉัน maximize มันให้เดี๋ยวฉันทำให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้แล้วเดี๋ยวฉันไปจัดการให้เองเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต่อจากนี้นะครับผมการที่เราจะด่าเอเย่นคนนึงเนี่ยหนึ่งเลยไม่ใช่เรื่องผิดนะครับผมแต่เราควรจะรู้เอาไว้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องของเอเย่นคนเดียวมันเป็นเรื่องของตัวนักเตะด้วยและผมคิดว่าการมีอยู่ของเอเย่นเนี่ยมันก็ช่วยนักเตะจำนวนมากนะครับผมแม้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะได้เห็นนักเตะขูดรีดขูดเนื้อจากสโมสรไปเองก็ตามแต่ถ้าสโมสรจ่ายไม่ไหวเขาก็คงไม่จ่ายหรอกนะครับผมสุดท้ายมันอาจจะได้ราคาที่แพงแต่สโมสรก็ยังเห็นว่ามันคุ้มค่าอยู่ดีในการที่จะเซ็นนักเตะคนนั้นมาจากสมมุติเราจะเซ็นนักเตะใน A เนี่ยตอนแรกกะไว้40ล้านแต่ไลโอล่าบอก60ล้านถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องเอาตัวของสโมสรเองก็ต้องคำนวณและแน่นอนสโมสรเราบอกแล้วว่าเขาได้อยู่เพื่อกำไรถูกไหมมันไม่ได้เป็นสโมสรที่แบบว่าอุ้ยทุกคนเป็นเจ้าของเนี่ยมันมีสโมสรแบบนั้นน้อยมากๆนะครับและสโมสรในลีกส่วนใหญ่ก็มองหากำไรเขาอาจจะคำนวณแล้วว่าเฮ้ยถึงจ่าย60ล้านเนี่ยแพงขึ้นมา20ล้านอ่ะนักเตะคนนี้เองถ้าทำฟอร์มได้ดีเนี่ยนะครับผมมันก็ยังทำกำไรคืนกลับมาให้กับสโมสรได้อยู่ดีหรือรวมไปถึงรายได้การขายเสื้อด้วยนั่นเองแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นว่าสโมสรหลายๆอันนะประสบปัญหาการเงินอยู่นะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่ามันก็คงไม่ใช่ข้ออ้างหรอกนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะพอช่วยกันได้เลยครับผมแต่หมายถึงว่าจะมาประนีประนอมให้เซ็นฟรีเลยเนี่ยมันคงจะไม่ได้หรือว่าให้ค่าเหนื่อยแบบที่ไม่ยุติธรรมเลยเว้นแต่แบบในกรณีของเมสซี่อย่างเงี้ยที่เรียกได้ว่าโอ้โหอยู่กับบาร์ซ่ามานานแล้วอ่ะไม่อยากจะย้ายไปไหนอยากอยู่ต่อเนี่ยยอมช่วยสโมสรอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้มีกรณีแบบนี้กันทุกคนไม่ใช่ทุกคนจะต้องรักสโมสรถูกไหม ต่อให้เป็นดอนนารุม่าเองก็ตามต่อจะให้เป็นฮาลานเองก็ตามเนี่ยเขาก็เป็นนักบอลคนหนึ่งครับเขาไม่ได้เกิดมาแล้วแบบว่าหูถูกตีตามมาเลยโอ้ดอนนารุม่าเนี่ยเปิดอกมาแม่งมีลูกมีหลานอยู่แบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจความเป็นมนุษย์ของคนด้วยว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณเชียร์ทีมนี้คุณรักทีมนี้มากๆไม่ได้หมายความว่านักเตะจำเป็นต้องรักทีมเท่ากับคุณนะอันนี้ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงขอจบคลิปลงเท่านี้แหละเรียกได้ว่าเป็นความรู้เป็นเกร็ดความรู้แล้วกันว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดนะคิดว่าเฮ้ยทุกอย่างอ่ะมันเป็นเพราะเอเย่นแต่ไม่ใช่เลยมันเป็นเพราะทั้งเอเย่นและนักเตะนะครับผมอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับหวังว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นความรู้แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชียร์บอลหรือนักฟุตบอลเองก็ตามก็ไม่อยากจะให้ใครเนี่ยต้องถูกเอาเปรียบนะครับผมเราทุกคนก็ควรจะรักษาประโยชน์ของเราให้ได้มากที่สุดนะครับตกลงกันให้ดีนะครับผมอ่านสัญญาให้รอบคอบเวลาจะไปเซ็นสัญญาอะไรเนี่ยอันนี้หมายถึงทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับยังไงวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ